สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอัปเดตวัวของตัวเองนี่แหละครับ <laughs> หลังจากที่ได้ขาย แม่ใหญ่แม่แดงใหญ่กับเจ้าลำปีไปนะครับ วันนี้ก็ได้ซื้อวัวสาวนะครับมา3ตัวนะครับ ตัวนี้สาว อายุได้แล้วนะครับผสม เทียมเจ้าน้ำเชื้อ เจ้าโลโจ้นะครับ มิสเตอร์โลโจ้ VL 115นะครับตัวนี้ผสมไป ยังไม่ผ่านรอบนะครับ ตัวนี้ ตัวขาวนี้ผสมยังไม่ผ่านรอบ ก็ รอลุ้นเอานะครับ ก็ซื้อมาในราคา20ปลายๆนะครับ ส่วนตัวแดงตัวนี้ก็เป็นแม่สาวนะครับ เป็นวัวลูกผสมบาร์มันไทยใหญ่นะครับ ก็ ซื้อมาราคา20กว่าทั้งนั้นเลยนะครับ20กลางๆ20ปลายๆนะครับ หลังจากที่ขายแม่ใหญ่ กับเจ้าลำปีไปแล้วนะครับ ก็เหลือวัวอยู่แค่ตัวเดียวนะครับก็คือเจ้า กุมภานะครับตัวผู้อยู่โน่นนะครับก็กะว่าจะเก็บไว้เป็น พ่อพันธุ์คุมฝูงเอาไว้เช็ค การเป็นสัตว์ของวัวสาวพวกนี้นะครับ เพราะเจ้ากุมภาเองก็ อายุเพิ่งจะได้10 เดือนนะครับ ก็ยังผสมไม่ได้นะครับ นี่แม่แดงนี่ก็ผมเรียกมันว่า เจ้าหมูนะครับ อ้วนนะครับ อ้วนหนาปึ๊กเลย <laughs> บ้องลึงสวยนะครับแม่แดงแม่หมูนี่นะครับ ส่วนแม่ขาวนี่ก็เป็นไทยใหญ่นะครับ เป็นไทยใหญ่ นี่ หมูนี่ครับหมู นี่เป็น แดงโบ๊ทนะครับ ตัวนี้เป็นแดงโบ๊ท นี่คุ้นมากเลยครับ แม่หมูนี่คุ้นมากเลยครับนี่ มีบ้องมีลึงสวยนะครับตัวนี้ เขาน่าจะได้ พ่อที่ เลือดดีๆนะครับ เป็นพ่อของเขานะครับเขาเลยดู มีบ้องมีลึงสวยงามนะครับ แม่สาวมาอีกตัวนะครับเป็นแม่มุกนะครับ แม่มุกนี่ก็เปรียวๆหน่อยนะครับ แต่ เป็นลูกผสมลูกกระทบ <laughs> เป็นลูกกระทบฮินดูนะครับตัวนี้ ก็ให้จับให้ลูบแล้วนะครับแต่ก็ยัง ไม่ให้แตะมากนะครับเขาจะเปรียวๆหน่อย เพราะว่า เจ้าของเดิมเขาบอกว่าไปซื้อมาจากตลาดแล้วมันไม่ยอมขึ้นรถนะครับ เขาเลยใช้ ไฟจี้นะครับมันเลยกลัวๆหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหาเดินเข้าหาผมแล้วครับก็เอามาไว้ ที่นี่เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ นี่ ตัวนี้อายุ10 เดือนนะครับ นี่9 เดือนกว่านะยังไม่ถึง10 เดือนดีนะครับเกิดวันที่28 เดือนกุมภาปี64นะครับผมก็เลยเรียกมันว่าเจ้ากุมภานะครับ เจ้ากุมภานี่ก็เป็น แดงโบ๊ทนะครับ แดงจัดมากเลยตัวแดงตัวนี้นะครับ แข้งขาใหญ่ครับ ก็จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับไว้เช็ควัวสาวด้วยครับ ถ้า ก็คงอีกนานนะครับเขาถึงจะผสมได้เพราะ น่าจะประมาณเกือบ18 เดือนถึง2 ขวบนั่นแหละครับ เขาถึงจะผสมได้นะครับ นี่ แข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้ หนาลึก ความสูงก็อยู่ที่125อยู่นะครับเพราะยังไม่สูงมากนะครับ ไว้เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงพวก แม่ไทยใหญ่ได้นะครับใส่แม่ไทยใหญ่ได้สบายนะครับ เป็น ลูกผสมบาร์มันนะครับ เป็นลูกผสมบาร์มันนะครับได้โบ๊ทครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้ หนาย่น ลึกครับ กว้างนะครับ นี่ กว้าง แดงจัดนะครับ เจ้ากุมภาเนี่ย นี่แม่ขาว แม่ขาว รอลุ้นวันที่20กว่านะครับวันที่27 28ลุ้นว่าเขาจะเป็นสัตว์หรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไม่เป็นสัตว์ก็ น่าจะผสมติดนะครับ แม่ขาวนี่ก็ไม่สูงมากนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่125เหมือนกันนะครับ ส่วนแม่โบ๊ทนี่125บวกไปแล้วนะครับ <laughs> เจ้าไอ้แม่หมูมาเล่นกล้องผมเนี่ยครับ <laughs> แม่หมูนี่คุ้นมากเลยท่านผู้ชม นี่ครับ ผมเลยไม่ใส่เชือกไม่อะไรเลย เจ้าของเดิมเขาใส่ไอ้ขุมมานะครับ ใส่ขุมมาผมก็เลยถอดขุมออกให้เขาเดินเล่นเพราะเขาไม่กลัวคนนะครับ ผมเลยถอดขุมออกนี่ <laughs> อ้วนนะหนาปึ๊กเลย นี่ครับโบ๊ท เครื่องดำหางดำนะครับ ปากดำใบหูดำตาดำนะครับ เป็นแม่แดงโบ๊ทตัวนี้ก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ ผมเองก็กะว่า อยากจะ พัฒนา เก็บวัวไว้นะครับเวลาไปเห็นคนอื่นเขา มีวัวเยอะๆก็อยากจะทำแบบเขาบ้างนะครับเผื่อ 4-5 ปีข้างหน้าอาจจะมีวัวเยอะๆเหมือนเขานะครับเป็น 20-30 ตัวนะครับ นี่ ก็กะว่าชุดนี้นะครับ อาจจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้แล้วก็ ถ้าเจ้ากุมภาเป็นพ่อคุมฝูงได้ก็จะให้มันคุมฝูงนะครับ แต่ถ้า มันสูงไม่เท่ากับตัวเมีย พวกนี้ผมก็อาจจะมีการ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนพ่อคุมฝูงนะครับเนี่ยเจ้ากุมภาถ้าเทียบกับตัวเมียมันก็จะ เตี้ยกว่านิดนึงนะครับแต่ถ้าเทียบกับแม่หมูนี่ก็สูสีกันนะครับ120 บวกนะครับ กินหญ้าดีกินฟางดีครับวัวชุดนี้นะครับ ส่วนเจ้าลำปีเพื่อนของกุมภานั้นก็มีเพื่อนเกษตรกรนะครับเอาไป เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงครับเขาซื้อตัวเมียมาไว้ 4-5 ตัวแล้วนะครับเขาก็อยากได้ตัวผู้เอาไปไว้นะครับ เพราะว่ามันจะสะดวกในเรื่องการ เป็นสัตว์ผสมนะครับ บางครั้งถ้าเรามีพ่อคุมฝูงไว้มันก็จะดีตรงเอาไว้เช็คด้วยครับเช็คการเป็นสัตว์แล้วก็ เราไม่ต้องยุ่งยากเรื่อง ไปติดต่อมาผสมเทียมอะไรนะครับ นี่ผมเองก็อยากจะเลี้ยงนี่ครับ วัวลูกผสมเนี่ย บาร์มันไทยใหญ่แบบนี้ครับไว้ แม่หมูนี่คงจะ อยู่ประจำคอกนะครับตัวนี้ นี่แข้งขาใหญ่มากครับแม่หมูท้องใหญ่ท้องอ่างนะครับ นี่ เขายังไม่ออกครับน่าจะประมาณสัก9 เดือน8 เดือน9 เดือนครับรุ่นเดียวกับเจ้า กุมภานี่แหละครับ รุ่นเดียวกันครับ ก็ยังไม่ได้สนสะพายนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยจะค่อยๆสนสะพายนะครับ ตรงนี้ก็ให้เขาเดิน เลาะเล็มหญ้าในทุ่งเนี่ยครับผมเองก็ล้อมลวดนะครับ ล้อมลวด ก็ปล่อยกระแสไฟจาก เครื่องควบคุม นะครับ ไว้คอยเฉพาะตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนผมก็ถอดออก นี่ เครื่องควบคุมผมก็ไว้ตรงนี้ครับ มีแผงพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นตัวกำเนิดพลังงานนะครับจากนั้นก็เอาไปลงในแบตเตอรี่ เอาไปลงในแบตเตอรี่แล้วก็เอามาใส่ใน หม้อควบคุมนะหม้อควบคุมผมก็เอากระเบื้องมาบังแดดไว้หน่อย <laughs> วัวทั้งหมดทั้ง4ตัวนี่มันไม่ได้เข้าไปนอนคอกนะมันจะนอนไปเรื่อยครับนอนตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แม่นี้อยู่กับเจ้าของเดิม เขาบอกว่ามันเปี่ยวมากเลยครับ แต่พอมาอยู่กับผมนี่ มันเข้ามือนะท่านผู้ชม อยู่กับเจ้าของเดิมนี่เจ้าของเดิมใช้เชือกล่ามนี่ดึงเชือกล่ามไม่มานะครับ แต่พอผมไปปุ๊บไปจับเชือก เดินตามผมเลยนะครับตัวนี้ ขึ้นรถมาก็ขึ้นง่ายนะครับ ผมเองก็เลยคิดว่ามันคงจะ ถูกชะตากับผมนะครับก็เลยจะเก็บไว้ก่อนครับตัวนี้ เดี๋ยวดูผ่านรอบผ่านอะไรนะครับ เก็บไว้เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ ประจำคอกประจำฝูงนี่ครับ พอตอนนี้ก็ ปล่อยในทุ่ง แถวนี้ครับของคุณลุง ก็มีอยู่ประมาณ ที่เป็นที่นาอยู่ประมาณสัก6ไร่นะครับแล้วก็มีของ เกษตรกรด้านข้างอีกนะครับของลุงด้านข้างก็ประมาณ 4-5 ไร่ตอนนี้ผมล้อมๆอยู่ก็ น่าจะ10 กว่าไร่นะครับ 14-15 ไร่นะครับวัวมีแค่4ตัวเองนะครับ ก็ อัดฟางครับปีนี้อัดฟางก็เสียดายนะครับตอนแรกผมจะไม่อัดนะครับ เสียดายฟางเป็นฟางข้าวเจ้านะครับเป็นฟางข้าวเจ้าหอมมะลิ ผมก็เลยอัดเก็บไว้ครับได้ทั้งหมด130กว่าก้อนนะครับ ก็เก็บไว้ ครับคงใช้ไม่เยอะครับเดี๋ยวคงจะแบ่งไว้ให้เกษตรกร ที่ต้องการฟางนะครับก็มาแบ่งเอานะครับ แบ่งๆกันนะครับเป็นข้าวเจ้านะครับหอมมะลินะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นฟางข้าวเจ้าเหมือนกันครับแต่ใช้การเกี่ยว ใช้เคียวเกี่ยวมือครับมามัดแล้วก็มา ตีกันเองนะครับก็ได้ไป เอาไว้กินอยู่10 กว่ากระสอบนะครับ ของ คุณลุงนะครับ ก็ช่วยท่านตีอยู่วันสองวันนะครับได้ข้าวไป10 กว่ากระสอบ ฟางก็เนี่ยครับวัวก็มาและมากิน ทางทั้งที่มีไอ้ตอกมัดอยู่นี่ครับ <laughs> ก็ไม่ได้แกะให้เขาเขาชอบดึงชอบอย่างเงี้ยผมก็เลยธรรมชาติมันนะครับธรรมชาติของสัตว์เขาได้สะบัดได้ดึงได้อะไรก็เลยปล่อยเขา วัวชุดนี้จะกินฟางเก่งนะครับท่านผู้ชม นี่เจ้าหมูมากวนผมแล้วนี่ <laughs> แม่หมูนี่ แม่หมูมากวนอีกแล้ว มันเชื่องมากครับแม่หมูนี่ครับ เขาก็ยังไม่ออกครับแต่มีเขานะครับแต่ยังไม่ออกมาก ก็ถ้าเขาไม่งอกเยอะก็จะดีนะครับ จะเป็นแม่หัวหลุนนะครับ ส่วนแม่มุกนี่ก็มีอายุแล้วนะครับตัวนี้น่าจะประมาณ ขวบ ตัวนี้น่าจะประมาณขวบแล้วนะครับ ก็รอลุ้นอีก ประมาณ 7-8 เดือนนะครับรอลุ้นในรอบแรกของเขานะครับแต่ก็ ถ้าอายุมันไล่เลี่ยกันก็คงจะได้เจ้ากุมภาเนี่ยแหละครับเป็น พ่อพันธุ์ผสมก็ลองดูก่อนนะครับว่ามันจะผสมได้เปล่าถ้าผสมไม่ได้ก็จะไปหา พ่อพันธุ์ตัวอื่นมาผสมนะครับ ไปหาพ่อพันธุ์เจ้ามณีแดงของพี่ไหว เพราะเจ้ามณีแดงก็ไม่ใหญ่มากครับ ไม่ใหญ่มาก ก็มาทับผสมพวกไทยใหญ่ได้นะครับ นี่ ก็เป็นการอัปเดตวัวของตัวเองนะครับ <laughs> ถ่ายท่านชมได้ดูนะครับหลังจากที่ไปถ่ายวัวของคนอื่น มาหลายท่านให้ท่านชมดูนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายวัวของตัวเองนะครับ ก็มีการ ขายไป ซื้อมาใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่4ตัวนะครับเป็นตัวเมีย3ตัว ตัวผู้1ตัวนะครับก็เดี๋ยว ปลายเดือนนี้ก็จะหาซื้ออีกสักเพิ่มอีกสักตัวนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ หาเก็บ หาวัวที่ราคาที่เราพอจะ มีความสามารถจะซื้อได้นะครับก็เอามา ราคาหมื่นกว่า 20,000 เนี่ยครับ 20,000 กลางๆ 20,000 ปลายๆ ก็เอามาใส่ใน นาไว้นะครับ เดี๋ยวช่วงที่มีการทำนาผมก็ จะหาที่นะครับตอนนี้ก็ติดต่อไป 2-3 ที่แล้วครับเขาก็อยากให้เอาไปเลี้ยงนะครับ ก็ดูก่อนว่าเราจะเลือกพื้นที่ไหนครับมีทั้งพื้นที่นา มีทั้งพื้นที่สวนนะครับ พื้นที่นาก็10 กว่าไร่นะครับที่สวนก็10 กว่าไร่เหมือนกันนะครับผมก็จะ ให้มันกว้างๆนะครับเพื่อจะให้มันได้เดินครับผมคือผมไปเจอเกษตรกรที่เขาเลี้ยงวัวไล่ทุ่งอะไรๆแล้วผมชอบนะครับ ผมก็อยากให้วัวของผมอ่ะได้เดินหากินอิสระนะครับผมว่ามันมีความสุขดีครับ เนี่ยครับตัว นี่ผมก็ล้อมไว้เนี่ยให้มันเดินในพื้นที่เนี่ย10 กว่าไร่เนี่ยครับ ก็ดูมันมีความสุขนะมัน เหมือนตัวเนี้ยเจ้าของเขาบอกว่ามันเปลี่ยวมันกลัวคนมันตื่นคนเวลามันเห็นคนแล้ว มันจะวิ่งนะครับแต่พอมาอยู่กับผมนี่มันไม่ไปไหนเลยครับท่านผู้ชม มันเดินเข้ามาหาผมอีกนะครับ แต่ผมก็ปล่อยเชือกติดเชือกไว้นิดนึงครับเพราะว่ามันมาใหม่นะครับตัวนี้มา เพิ่งได้ กี่วันเองครับตัวนี้ 3-4 วันนะครับ ส่วนตัวนี้ยังกลัวๆคนอยู่นะครับ แต่ก็เดินเข้าหาแล้วนะครับ กลัวๆคนอยู่ เพราะเขาเคยโดนไฟจี้นะครับ เคยโดนไฟจี้ตอนขึ้นรถนะครับ ตอนนั้นเขาไม่ยอมขึ้นรถ พวกนายฮ้อยก็เลยเอาไฟจี้นะครับ แต่พอมาอยู่กับผมนี่ผมก็ พยายามจะ ให้กล้วยทุกวันนะครับ เพื่อให้เขาได้ ไม่กลัวผมนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะเดินเข้าหาแล้วนะครับ ก็มี หวาดกลัวบ้างนะครับ นี่ก็เขาก็อยู่กับผมในระยะ ประมาณเมตรนะครับเขาก็ ไม่กลัวครับ แต่ก็ยังไม่ยอมให้ ลูบให้จับนะครับ แต่เวลาให้กล้วยเนี่ยเขาจะมากินกล้วยแล้วก็ให้ลูบให้จับนะครับ แต่เวลาไม่มีกล้วยเนี่ยเขาก็ จะไม่ยอมให้เข้าใกล้ครับ วันก่อนเขา เจ้าของเดิมเขา ดึงสายสนสะพายนะครับ ไปรัดจมูกมันมากเลยครับ เมื่อวานนี้ผมก็เลย ดึงเขาแล้วก็เปลี่ยนสายรัดจมูกเขาหน่อยครับ สายดึงจมูก ไม่ให้มันตึงมากครับ ถ้าสายสนสะพายที่จมูกมันตึงมากเนี่ยน้ำตาเขาจะไหลนะครับท่านผู้ชม เราต้องคลายให้เขาหลวมๆส่วนเจ้ากุมภานี่ผมก็ยังไม่ได้สนสะพายเลยครับ เดี๋ยวอาจจะเจาะแล้วแขวนห่วงเหล็กนะครับ ตัวนี้ เจาะแล้วก็แขวนห่วงเหล็กไว้นะครับ เอาไว้ควบคุมตอนที่เขาดื้อนะครับห่วงเหล็ก แต่สายขุมนี่ก็เขาก็อยู่ครับเขาก็อยู่มือผมนะครับ ดึงไปไหนก็ได้ครับ สายขุมสาย <laughs> ตัวนี้มีอายุนะครับ ก็ยังเจ้ากุมภานี่ก็ยังไม่สู้ตัวเมียตัวนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นนี่ก็เจ้ากุมภาก็ขึ้นขี่ขึ้นเล่นกันหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต วัวของตัวเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ พยายามจะ เลี้ยงให้มันเป็นฝูงใหญ่อย่างที่เราเคยไปเห็นฝูงอื่นๆนะครับเผื่ออนาคตนะครับจะได้เป็นเจ้าของฟาร์มวัวลูกผสมบราห์มันฝูงใหญ่ๆเหมือนคนอื่นบ้างนะครับ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ